สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง การรีวิวการใช้เครื่องหยอดข้าวแห้งสิรีวิวมื้อนี้สิรีวิวให้เบิ่ง แบบละเอียดเลยเนาะครับเนาะการใช้เครื่องหยอดข้าวแห้งร่วมกับฮ่องเต้เอวอ่อนรุ่นสามอ่อนเนาะครับว่าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สำหรับการใช้เครื่องหยอดข้าวแห้งเนาะครับพี่น้องปีนี้ผมก็เพิ่งไเพิ่งใช้เป็นปีแรกเนาะครับแต่ก็พอมีความรู้คร่าวๆจากพี่น้องที่เพิ่นมาเอา เอลออนเนาะครับหลายคนที่ผมสอบถามว่าเพิ่นเอาไปใช้กับเครื่องหยอดข้าวแห้ง ผมก็สอบถามหลายๆคนเนาะครับว่าใช้เครื่องหยอดข้าวแห้งนี่เราต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ หยอดแบบใดหยอดจั่งใดเนาะครับก็พอมีความรู้พื้นฐานมาแหน่ บัดทีนี้ผมก็เลยลองไปซื้อเครื่องหยอดข้าวแห้งมาเพื่อที่ ทดลองหยอดทดลองใช้ด้วยเจ้าของเองเบิ่งเนาะครับนะ แต่ว่าอันดับแรกก่อนอื่นเนาะครับสำหรับผู้ใดที่มือใหม่ที่บ่ทันเคยใช้เครื่องหยอดข้าวแห้งนี่อันดับแรกเราต้องไถฆ่าหญ้าให้มันได้ก่อนเนาะครับ โดยเฉพาะเครื่องหยอดข้าวแห้งที่เป็นขากระทู้เพราะว่าขากระทู้มันสิถูไปเนาะครับถ้าสมมุติว่ามีหญ้ามีหยังหลายๆอยู่ในนาเรานี่มันจะหยอดยากเพราะว่าขามันจะข้อง ขามันจะข้องหญ้าแล้วมันมันมันจะเฮ็ดให้ข้าวบ่ลงมันจะเฮ็ดเฮ็ดให้เราต้องหยุดไปดึงหญ้าออกดู๋ๆเนาะครับมันมันจะบ่ค่อยสะดวกปานใด ถ้าถ้าเป็นมือใหม่ใช้แบบจานน่ะจะดีกว่าเนาะครับใช้แบบ ใช้แบบเป็นจานที่มันกลิ้งไปน่าจะดีกว่าว่ามีเศษหญ้าเศษหยังมันก็จะบ่ข้องมันมันก็จะปาดไปเลยเนาะครับเนาะ แต่ว่าปัญหาคือมันจะหนักเราก็ต้องยอมรับในข้อนี้ได้เนาะครับที่เราสิซื้อเครื่องหยอดข้าวแห้งบ่ว่าเป็นแบบขากระทู้หรือว่าแบบจานมันก็จะมีน้ำหนักพอสมควรเนาะครับเนาะ หลังจากที่เราไถฆ่าหญ้าได้ดีแล้วเนาะครับเวลาเราสิหยอดนี่ บ่จำเป็นต้องไถลึกเนาะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไถลึก เป็นขากระทู้หรือเป็นจานเนี่ยมันจะลงลึกเกินไปมันจะบ่ดี เนาะครับไถไถแค่พอแค่พอที่ว่าดินมันกำลังปิ้นดีๆงามๆนี่มันจะหยอดง่ายกว่าที่เราสิไถลึกๆเนาะครับสำหรับคนที่สิหยอดข้าวนี่บ่จำเป็นต้องไถลึกเนาะครับเวลา ตอนที่เราไถฆ่าหญ้าหรือไถหดไถหยังมาไถลึกบ่เป็นหยังแต่ว่าตอนที่เราสิมาไถหยอดนี่บ่จำเป็นต้องไถลึกเนาะครับถ้าไถลึกนี่มันจะเฮ็ดให้ขาขากระทู้มันลงลึกเกินไปแล้วข้าวมันจะเกิดบ่ค่อยดีเนาะครับ หลังจากที่เราไถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้องบัดนี้เราก็มาคาด คาดนี่ คาดได้เรียบเท่าใดแฮ่งดีเนาะครับเนาะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราบ่คาดถ้าสมมุติว่าเราบ่คาดเรามาหยอดเลยนี่มันจะหยอดยากเนาะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องคาดก่อน คาดให้มันเรียบแล้วจั่งค่อยหยอดเนาะครับ สำหรับสำหรับการคาดก็คาดให้เรียบให้ดีที่สุดเนาะครับ เพราะว่าเวลาเราคาดแล้ว อันหนึ่งเลยก็คือคาดมันจะ มันจะปิดหน้าดินไว้เนาะครับเวลาคาดมันลูบไปมันจะปิดหน้าดินไว้เฮ็ดให้
จั่งได้แต่งใหม่
ความชื้นบ่ระเหย
จั่งได้แต่งใหม่ให้มันมีแนว
เร็วเนาะครับเฮ็ดให้ความชื้นบ่ระเหยเร็วแล้วข้าวเราก็สิเกิดดี
แนวปลูกทั้งนั้น
ข้าวเราก็สิเกิดดีแล้วบัดนี้แม่นเกิดมาแล้วก็สิ ตายแล้งยากเนาะครับเพราะว่าดินมันปิดเอ๊ยเพราะว่าคาดมันปิดหน้าดินไว้แล้วเนาะครับ มันจะเฮ็ดให้ข้าวเราเกิดดีเกิดง่ายแล้วดินมันก็เรียบแล้วก็จะเฮ็ดให้เราหยอดง่ายนำเนาะครับอันดับอันดับแรกเลยก็คือ ต้องคาดเนาะครับคาดให้ดี จั่งนาผมที่คาดเนาะครับคันหม้องใดที่ดินมันไอ้เป็นทรายโลมๆเนาะครับทรายโลมๆผมก็ต้องคาดคาดหลายๆรอบเนาะครับคาดสองรอบสามรอบหม้องที่เป็นทรายโลมๆคาดให้มันดินแน่นๆเวลาเราหยอดขากระทู้มันจั่งสิบ่ลงลึกเนาะครับถ้าเป็นดินที่ปกติอยู่เราก็คาดไปเที่ยเดียวก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันหม้องโลมๆเราก็คาดดู๋ๆคาดจักเที่ยสองเที่ยให้มันให้ดินมันแน่นๆเนาะครับ หลังจากที่คาดเสร็จแล้วนะครับพี่น้องบัดนี้เราก็มาทำการหยอดเนาะครับ แล้วก็เครื่องหยอดข้าวนี่ก็เครื่องหยอดข้าวแห้งนี่ก็สามารถใส่กับฮ่องเต้เอวอ่อนนี่ได้พอดีเลยนะครับเพราะว่า ตัวฮ่องเต้เอวอ่อนนี่มันสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับรุ่นสามอ่อนนี่สามารถปรับสูงต่ำได้สิเฮ็ดให้เราปรับได้พอดีกับเครื่องหยอดข้าวแห้งเนาะครับ แล้วก็การหยอด ที่ใช้เครื่องหยอดข้าวแห้งร่วมกับฮ่องเต้เอวอ่อนนี่ก็จะบ่มีปัญหาเนาะครับบ่ว่าสิเป็น เวลาเลี้ยวเวลาหยังนี่ถ้าเราคล่องแล้วเนาะครับถ้าเรานั่น เราแนมแถวแนมหยังแม่นแล้วนี่บ่ต้องลงก็ได้เนาะครับ ก็หยอดเลี้ยวเลี้ยวไปเลยปกติแล้วก็สามารถเร่งเร่งหยอดแบบทำความเร็วได้เนาะครับเร่งหยอดแบบหยอดเร็วๆได้ แล้วก็จุดที่จะต้องสังเกตของเครื่องหยอดข้าวแห้งเนาะครับ ขากระทู้มันจะมีสี่ขาเนาะครับ บัดทีนี้ ตัวฮ่องเต้เนี่ย ล้อซ้ายล้อซ้ายของฮ่องเต้มันจะแล่นมันจะแล่นนำร่องขากระทู้ขาแรกเนาะครับ บัดทีนี้ขากระทู้ขาที่สองมันจะถูกดาว ดาวที่เป็นเหมือนผานขี้เมาที่อยู่วิ่งอยู่ข้างหลังของเครื่องหยอดข้าวแห้งนี่ขาที่สองจะถูกดาวตัวนี้แล่นแล่นทับร่องที่หยอดข้าวเนาะครับ แล้วขาที่สาม ขาที่สามนี่ จะถูกตัวบังโซ่เนาะครับตัวบังโซ่ที่เขี่ยดินลงมาในร่องของไอ้ขาที่สามเป็นบางทีนะครับ บางทีที่ดินมันมันลงลึกๆมันก็จะเขี่ยลงมาทับ บัดนี้ตัวขาที่สี่จะถูกล้อข้างขวาของฮ่องเต้เอวอ่อนนี่แล่นทับเนาะครับอันนี้คือจุดที่ผมสังเกต บัดทีนี้ขาที่หนึ่งเนี่ยมันจะถูกล้อ ล้อฝั่งซ้ายล้อฝั่งซ้ายแล่นทับไปในร่องเลย ขาที่สี่นี่จะถูกล้อฝั่งขวาของฮ่องเต้แล่นทับไปในร่องพอดีบัดทีนี้ผมก็ผมก็ย้านมันข้าวมันบ่เกิดหรือว่าข้าวมันมีปัญหาเนาะครับนี่ครับตามที่เบิ่งนี่มันจะแล่นไปในร่องพอดีบัดนี้ผมก็นำเบิ่งเลยครับ นำเบิ่งว่าหลังจากที่ล้อมันแล่นทับไปแล้วมันสิเคลียร์ข้าวขึ้นมาบ่ ผมนำเบิ่งอยู่ยาวยาวเติบอยู่มันก็บ่เคลียร์ขึ้นมานะครับอันนี้อันนี้ก็บ่เคลียร์ขึ้นมาบัดนี้ผมก็ บัดนี้ตอนนี้ก็บ่ทันวางใจปานใดเพราะว่า ขาแรกถูกล้อทับขาที่สองถูกดาวทับแล้วขาที่สามนี่จะถูกบังโซ่เคลียร์ดินลงเป็นบางทีแล้วขาที่สี่ก็จะถูกล้อฮ่องเต้นี่แล่นทับเนาะครับ บัดนี้ผมก็เลยผมก็เลยไอ้ถ้าถ้าเบิ่งตอนที่มันเกิดนะครับว่ามันเกิดขึ้นแล้วสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมสิมีภาพตอนที่ข้าวเกิดให้พี่น้องเบิ่งตอนท้ายคลิปเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เบิ่ง เบิ่งวิธีการหยอด คือเราหยอดร่วมกับฮ่องเต้ เอวอ่อนนี่สามารถหยอดทำความเร็วได้เนาะครับ ถ้าสมมุติว่าเราย่างเอานี่ เราย่างเอานี่เราจะบ่สามารถหยอดได้เร็วปานนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเร่งเร็วเกินไปมันก็จะเมื่อยเนาะครับเวลาย่าง แล้วบัดนี้ในกรณีที่เราหยอดช้า หยอดช้าแบบที่เราย่างหยอดนี่ ข้าวมันจะลงเป็นกอเนาะครับ สมมุติว่าเวลา เวลาเราหยอดย่างไปนี่ เวลาไอ้ข้าวมันลง สมมุติว่าลงห้าเม็ดมันก็จะลงมาจุ่มกันอยู่ห้าเม็ด แล้วไปอีกมันก็สิลงมาจุ่มกันอยู่ห้าเม็ดนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราหยอดแบบทำความเร็วนี่ ข้าวมันลงมาแล้วมันจะยายนะครับ มันจะยายไปแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดยายยายไป มันสิบ่ลงเป็นจุ่มกันนะครับ ซึ่งผมก็ ผมก็อยากให้มันลงยาย ผมบ่อยากให้ลง บ่ให้มันลงเป็นจุ่มๆนะครับ เพราะว่าถ้าว่ามันลงจุ่มกันแล้วเวลาข้าวเกิดมันแตกกอ ผมย้านมันจะแหย่กัน บัดนี้ผมก็อยากให้มันเกิด ให้มันยายกัน บัดทีนี้เรามาใช้ฮ่องเต้ร่วมนี่ ทำความเร็วได้มันก็ยายกันดีอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิมีภาพตอนที่มันเกิดให้เบิ่ง จั่งนาผมนี่เนาะครับ สิบหกไร่ เทิงไถ เทิงคราด เทิงหยอดนี่ สองมื้อแล้วเนาะครับเนาะ คันตี ตีไปซะคือไถมื้อหนึ่ง ไถมื้อหนึ่งแล้ว บัดนี้มื้อที่สองเรามาคราด มาคราดช่วงเช้า ช่วงบ่ายเรามาหยอด อันนี้คือแล้วเนาะครับเนาะ คันตี ตีเฉลี่ยกันไปแล้วจะอยู่ประมาณนี้ บัดทีนี้พี่น้องที่สนใจเครื่องหยอดข้าวแห้งเนาะครับ สนใจเครื่องหยอดข้าวแห้งก็สามารถใช้ร่วมกับฮ่องเต้ได้โดยบ่มีปัญหาเนาะครับ สามารถใช้ร่วม ร่วมกันได้เลยกับฮ่องเต้โดยบ่มีปัญหา เพราะว่าผมทดสอบคักแล้วเนาะครับ หยอดสิบหกไร่นี่ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมสิมีภาพตอนที่ข้าวเกิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ และนี่ก็คือข้าวเนาะครับพี่น้องหลังจากที่หยอดได้แล้วสิบมื้อเนาะครับ นับจากมื้อหยอดมาฮอดมื้อที่ผมออกมาถ่ายคลิปนี่ก็สิบมื้อพอดีเนาะครับ ข้าวก็เกิดได้หลายเติบแล้ว เกิดได้ยาวเติบว่ามันเกิดได้หลายเติบ ยาวเติบแล้วเบิ่งก็สามใบแล้วนะครับ ที่ผมออกมาเบิ่งนี่ก็สามใบก็สามารถเหลียวเห็นในระยะไกลเหลียวมานี่ก็เห็นแล้วแล้วว่าเป็น เป็นแถวเนาะครับ คันเราเหลียวเบิ่งก็สิเป็นแถวอาดลาด การหยอดนี่ผมก็สิหยอดแบบวนเลยเนาะครับ หยอดวนไปวนไปวนไปเลยครับ วนเข้าไปเรื่อยๆเลย สิ สิบ่เบรกนะครับ สิบ่เบรกเข้า เพราะว่าเราหยอด คือเราหยอดอยู่ในนาเราอยู่แล้ว เรา คันเราบ่ซีเรียสเรื่องว่าแถวมันสิงามหรือบ่งาม คือเราหยอดวนไปเลยมันจะง่ายเนาะครับ อันนี้ข้าวที่มันเกิดขึ้นมามันก็จะยายกันไปจั่งซี้เนาะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ที่มันเกิดเนี่ย ไปเบิ่งนี่ก็ ถ้าสมมุติว่าเราเบิ่งเป็นแถวก็จะเป็นแถวยาวอาดลาดให้เราเห็นอยู่ แต่ว่าถ้าเราเบิ่งทางข้างมันจะเป็นบางบางหน่อยหนึ่ง เพราะว่าข้าวหยอดนี่มัน มัน มันใช้ข้าวปลูกน้อยเนาะครับ ใช้พันธุ์ข้าวน้อย จั่งของผมสิบหกไร่นี่ ผมไล่เบิ่งแล้วมันจะถูกไร่ประมาณละสามโลกว่าๆนี่ครับไร่หนึ่งสามโลกว่าหรือว่าตีตีกลมๆก็เป็นสี่โลนะครับไร่ละสี่โลสิใช้อยู่ประมาณนี้สิบหกไร่ก็ ประมาณสองถุงปุ๋ยกว่าๆเนาะครับหยอดอันนี้แล้วเลย สองถุงปุ๋ยกว่าๆแล้วเลยสิบหกไร่นี่ถือว่าประหยัดคักเนาะครับประหยัดคักถ้าสมมุติว่าผมหว่านนี่มันจะใช้ประมาณแปด แปดถุงปุ๋ยนะครับหว่านสิบหกไร่ บัดนี้หยอดมันมาเหลืออยู่สองถุงกว่าๆเอง อันนี้ก็เกิดดีเนาะครับเกิดดีทุกแถว จากที่สังเกตที่ว่าแถวแถวแรก ขากระทู้แรกล้อมันเหยียบเนาะครับขากระทู้สองดาวเหยียบแล้วขากระทู้สามจะถูกบังโซ่เคลียร์ดินลงมาถม แล้วขากระทู้สี่นี่ก็ถูกล้อเหยียบนี่ก็จะบ่มีปัญหาเนาะครับข้าวมันสิเกิดดีขึ้นมาทุกแถวเลย ตามที่ผมไปไล่เบิ่ง ทุกแถวมันจะเกิดปกติคือจั่งบ่มีปัญหาอิหยังเลยเนาะครับ ก็ก็เลยถือว่า ใช้ร่วมกับฮ่องเต้เอวอ่อนนี่ผ่านเนาะครับบ่มีปัญหาในการที่ว่าถ้าล้อมันเหยียบนี่ข้าวมันสิเกิดบ่หรือว่าอิหยัง หรือว่าอิหยังที่ว่าเวลาเราหยอดเราแล่นไปแล้วมีโตทับโตอิหยังนี่บ่มีปัญหาสำหรับข้าวเนาะครับเกิดได้เบิดเนาะครับเนาะว่าแต่เราอย่าหยอดลึกเกินไป คันหยอดลึกเกินไปมันมันอาจจะเกิด เกิดแล้วมันจะบ่พ้นดินนะครับเกิดมันจะบ่พ้นดินมันมันก็ถือว่ามันเกิดบ่ได้เนาะครับเนาะ แต่ในกรณีที่เราหยอดธรรมดาหยอดไปแบบความลึกบ่บ่ลึกเกินไปนี่เกิดดีครับเกิดดีปกติ ตามที่ของผมไปเบิ่งนี่ว่าผ่านแล้วนะครับเกิดดี หลังจากนี้ก็สิได้รอเบิ่งนะครับว่ามันสิแตกกอดีบ่หรือว่า ยามใหญ่ขึ้นมาเป็นหมากเป็นรวงแล้วมันจะดีบ่เนาะครับคันสมมุติว่าผมมีเวลาว่างผมก็สิออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับคันสมมุติว่างานเร่งงานหยังบ่มีเวลาว่างก็สิบ่ได้มาถ่ายเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่สนใจที่สิซื้อเครื่องหยอด คันสมมุติว่าพร้อมเนาะครับมีเงินมีหยังก็สามารถซื้อได้เนาะครับอันนี้ประหยัดพันธุ์ข้าวแน่นอนเนาะครับ แล้วก็ถือว่าดีเนาะครับหยอด ก็บ่ได้ถือว่าหยอดยากว่าจั่งใดนะครับก็หยอดได้เร็วเนาะครับหยอดได้เร็วร่วมกับฮ่องเต้นี่หยอดได้เร็วจั่งผมสิบหกไร่นี่หยอดบ่ถึงครึ่งมื้อเนาะครับ สิบคันคันเราไถแล้วเราคาดได้แล้ว หยอดอย่างเดียวเนี่ยแป๊บเดียวก็แล้วเนาะครับสามารถเร่งทำความเร็วได้หยอด เร็วเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงที่เท่านี้เนาะครับเนาะขอบคุณและก็สวัสดีครับ